เอาปั่นได้นะปั่นประตูอะปั่นประตูไป
คือกระปึกตึก
โอ
โอ้้ยังแบบนี้หลานกูนี่ฮะ
เบิ้งแม่สิตีก่อนเบิ้ง
เห็นแล้ว
คือเหตุอันนี้
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษก่อน
ขอโทษแม่จอยเด้อ
ขอโทษแม่ใจเด้อ
ลูกพิษไปแล้ว
ดูดพี่ไปแล้วนะ
ลูกสิบเฮ็ดอีก
นอนเน็ตอีก
ลูกลูก
โอ้ย
อย่าเล่นลูกกินลมนะฮะ มาหอดหน้าแล้วพี่น้องกันเนาะ
มือนะมือได้
ป้าตัว
ผมท้องนี่เห็นบ่นาง
กำโค้งถกทอสั่งนี่ ขอบใจตู้นะแม่ ขอบใจตู้กัน
นี่นาง
มือเรื่องว่า
หืม
เอ้ย
ไปใช้ไปใช้
ไปใช้เบิ่งดูเบิ่งบา
มันเจอจะแน่นได้เด้อ
มามาบาเบิ่งเห็นไหม
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยพาวาสนา
มีได้บวกบวกบ่บ่จะบ่นั่นนี่แต่บ่มีบ่
พาวาสนามันนาจ้า
บ่นะ
จะได้บวกเมื่อแกงบ่ เออถ้ามาอยากได้ก็ปิดเอาแล้ว เมื่อสแกงกะ
มีอยู่บ่เลยฟาดเอาต่ำ ร้านนี้ก็
ฮะ
ร้านนี้ก็แมงที่คายอยู่แมงที่สวย
ครั้งหนึ่งผมคิดว่า
บอก
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตู้มาไม่ตู้มา
เฮ้ยนะ
เฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ยนี่เฮ้ย มานาว้าวนี่ล่ะ
มาบ่มันนี่ว่ะบ่มาดอกว่ะ
มานาว้าวนี่ตีตู้ให้แน่ตู้กินกับโกงเนี่ยมาให้ได้เลยวันนี้ลูกล่ะ
มา
บ่มาก็เป็นสิแล้ว
หืม
มาได้
โอ้
ว่าว่าสิย่างก็ย่างได้
บ่ เก่งแท้
บ่แล้วเห็นสิย่าง
ไถนาบ่นะ
วางเด้อวางมือล่มเด้อ
ฮะ
มือในลูกมือไหน
นาบ่นะ
มื่นได้นางเลยพี่ตู้
เออน้าบ่ได้ไปโรงเรียน
แต่ไปตู้ก็ยังอยากลบ
บ่ เออแต่แม่จ้ะ
ตู้ยังอยากลบนอนเลย นอนรับประตูอ้าว
อ่าขนมเนี่ย
นอนเผาป่าเช็คเผาป่าเช็คนอนเลย
เอา อยากไปใช้น่ะ
นอนที่ว่านอนเผาป่า
เอาว่าขนมให้ต้นตู้ต้นตู้ต้นต้นเบา
อยากไปทางไหน
นอน
ด้วยเอาขนมเนี่ย
ใช้ใช้ใช้ขนมนะ
เอา
เด้อไอ้นางเอ้ย
ตู้ใช้ต้อนนี่
วัตถุนี่เด้อวัตถุนี่เด้อ
ไปทางไหนเด้นี่
เอาต้อนเด้อ
ไปนั่นนี่
ไปทางไหนจะมือเด้อระวังมือเด้อล่ะเด้อเจ้าจะเดินแห้งเด้อ
เช้านี่ไม่ตู้เกือบล่มเช้านี่ค่ะ
ใจเย็นเอาตัวไปก็
ใช้โอ้ยหันบ่
ตู้ไปใส่เกอร์สิ
สิขึ้นไปใช้นะขึ้นน้ำตู้บ่นะ
มาแม่มาแม่แล้วไปอยากลงนะฮะ
ไม่ต้องขึ้นหรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หมาน้อยไปก็ใหญ่แค่นี้ คนงาม มาหาไว้นะคนงามอ่ะดู เอาปั่นไว้นะปั่นประตูอ่ะปั่นประตูไป
คือกระปึกตึก
โอ
โอ้้ยังแบบนี้หลานกูนี่ฮะ
เบิ้งแม่สิตีก่อนเบิ้ง
เห็นแล้ว
คือเหตุอันนี้
เด้ตัวนี้ แกกินเลย
ใช้ไม่ตู้ได้ใช้ไม่ตู้เลย เอ้ยดูเป๊ะบ่เห็นเป๊ะบ่น่ะเป๊ะบ่
ให้ได้ไม่ตู้นะ ให้ได้ไม่ตู้นะ
หายหลายกว่าในตัวบ้านฉันไปจักอย่างได้
เอาไหมอ่ะ
ไปจักอย่างได้ ยังยาดี
บ่จ้าตายแบบบาดเบ้าบาด
อืม
เครียดจะตายดิ
เด้พอเบิ่งยาใช้ดูตายเจ้า ว่าสิหรอกว่ามันจะตาย
ใช่ป่ะอีแม่เปิดเป็นนะ
เปิดไม่ได้เป็น
คมลง คมลงนะเปิดไหม คมลงก่อน
สิ
คมลงเนี่ยหมุนไปน้ำได้
เออ อืม
มีน้ำอยู่ครับจะได้เสร็จแก้ของนี่
มิดสีแดงนะมาไหม
สิ อืมอยากแก้ผลคือการบอกนี่จ้ะ
ฮะ
อืมอย่าดีไข่ยามาเต็มเมืองนอกกันละ
มันยาให้ยัง
เออ
เป็นยังยา
ไปไปนี่เลย
ต้มใส่ลูกวะ
เพราะมันเปื้อน
เอาถุงยางใหม่นะเฮ้ยถุงยางน้อยนะ
ที่นี่แหละเท่านี่แหละ
เออเจ้านี่ละ
คนไม่ต้องกันแล้ว
มันตกบ่
ยากอีบ่กูกัน
<laughs> นึกว่าจักแต่ให้ดิ
หูคือแดงท่านนางเหรอ หูยังไงล่ะ
บ่ว่า
บ้างแดงใช่บ่
หูละหูตั้งเด็ก
เอาเกลือใช้เหใช้น้ำเกลือนะ
อืม
เวลาให้วะ
ผมถึงนัว
ใครจะเกลือนางมันนัว
เวลาให้
น่ากินน้ำมูกนี่
เออน่าจะกินหมู
นี่
เช็ดเองแน่ลูก
แน่น่าเช็ดเองรอดด้วยใส่หมู
เช็ดเอง
ทาง
ยัง
แน่ไปไปที่ใส่โม
ออกเลย
เฮ็ดเองบ่เป็นบ่
ตัวนี้
ว่าไป ก็ว่ามันตู้ อืม เออเออเอาบ่ใกล้หรอกนะ
เอ้ยเอ้ยหักตะบุญเอาผักมาให้แล้วน่ะ
อันนี้นะอืม
แต่ว่านี่นะ ไม่ตู้เอาให้ตะกี้พูด
อืม
ตู้จะดีเอาให้ตะกี้พูด
จะปวดแข้งปวดขาดิ
กระปุกวันในซื้ออันนี้
เออ
ตัวนั้นนะฮะถอกใส่ตัวเม็ดสีขาวนั่นตัวนั้น
เออ
ยาดีกระเพาะ
มีกระเพาะ ผักหวานเลยเนาะ
ฮะ
หวานเลย
ผู้ใหญ่นะกิน
อืม
มันหนึ่งเราบอกเกินแปดเม็ดคือสิแหละเพิ่นนอน
เห็นบอกแบบนี้
เล็กหน่อยกินได้อยู่สองเม็ด สองเม็ด
หวานครับแล้วกว่าขนม
มีนะ น่ะถ้าตัวเจ็บท้องนะน้ำตุ๊เตี้ยนะยาดีกระเพาะ
<laughs> เจ็บท้องมากินเลยสิ
โอ้ยเล็กน้อยกินกระเพาะ
เจ้ากระแวงให้มันน่ะติยานั่นนะจะแก้ปวดนะเออ
อันนี้
ยาดีไข่บ่ตัวดีไข่นะ
น้อยฉันปมือนี่เป็นกระเพาะ
เดี๋ยวถุงยางนึกว่าลูกหละ
วะนะ
ปิดดอกปิดก่อนนั่งพัดลมนะมันชีช็อตฮะ
ปิดพัดลมก่อนมาช็อตนะ
ไม่ชอดหรอก ที่ว่า
ยามาแต่เมืองนอกว่าบันกิน
ที่ว่าของจีนก็มันบ่ได้สดง่ายเลย
แต่บ่าวคือว่าดีแท้ยาแต่ตัวนี้นะ
ฮะ ไทย
ตัวนี้แล้ว
เอ้าไข่อยู่ไข่บ่เป็นเลย
ก้มลงก่อนเด้อข่มลงก่อน ข่มลงก่อนนะข่มลงก่อน
แต่มาอยู่นะ
เอาไหมนะตู้สิเอายาดีให้นะ
ยานี่กันบ่เคยกินจักเทื่อ
เออมันกับมันกับยี่ห้อเดียวกันแหละ กระปุกมันคล้ายๆกัน
นี่มันเป็นอันนี้บ่เคยกินนี่
กระเด้อ
อาจจะเคยเห็นในเด้นี่
ยาดีไข่ได้ มาแต่เมืองนอกได้
มีบ่
เออ
โอ้ขาได้
ยามาแต่เมืองนอก
ไปกลับมาอีกก็ยังโอ้ขาก็ได้นะ
เออนะ เบิ้งคือเรื่องไหนนะ
เจ็บเจ็บเจ็บหัวกินเทื่อละเม็ด
ให้นะ ฮะ
ถ้าว่าเจ็บแห้งก็กินซอกเนาะ
ให้ยังอีดะ
เจ็บหายตุ่มไปใช่ไหม
ให้รถให้ลานดินก่อน
เขาได้ไง
มึงได้จังให้มั้ย
ไม่น่าป้าเมื่อปะ
ให้ให้แม่นพูดละ
อันนี้ อันนี้สองเม็ด
อันอันแบบเดียวกันแม่แบบเดียวกันแต่แบบนี้แบบปุ้ม
นี่เม็ดเดียว
อย่ายังบอกมันเด้อ
จะได้ไข้มีนาเอ้ย
ใส่
อยากที่ไข่อะไรนะ
เจ็บแบบว่าเจ็บตนเจ็บโตหั่นนะแบบคือสิเป็นนะคะเป็นไข่อย่างสินะ
ยาวันเท้ามันเท้าไข่เนาะ
อ่ะ
ไข่ละหึ
อืม
จะดีก็พอนะเบิดได้จะเอาน้ำให้อีกปุกใหญ่นึง
เออตีหน้าตีหน้าเบิ่งเบิ่ง
เออสิ
อ่ะเบิดเอาเมื่อเอาอีก
ตีหน้ากัน นี่ตีหน้าเลย <laughs> ตีแล้วตีแล้ว
ดีป่ะ
เออ
อัดเม่นมาในใช้ขามันมาอัด
ไข่ใช่เหรอ
บ่แม่นวิตามินได้ลูกเอ้ย เพิ่นว่ามีว่าวิตามิน <laughs> เจ็บท้องปวดประจำเดือนสินะ
ยายังไง
อย่าดีกระเพาะ
ตัวนั้น ตัวนั้นนะ
อย่าดีกระเพาะ
มีใหญ่นะ
อย่าดีกระเพาะย่ำกินแล้วล่ะ
อ๋อ
ยากันสอบกันซีใช่ไหม
ยำกินว่า
โอ้ยเป็นฉันจะไปกินยานะ
หวานไหม
อะไร
อย่าดีกระเพาะแสบท้องสิได้
แม่ขนม สิไปกินเนาะนะ
มันเป็นมันเป็นแคลเซียมอหยังนะ
มันเป็น
ยิ่งหน่อยกินได้ก็ขี้แขนซื่อๆเพิ่นว่า กินได้ก็บ่ดี
กระเพาะเด้อนาเด้อ ดีกระเพาะเด้อตัวนี้เด้อ
บ่แม่นยาแอนตาซิดเลย
ตัวนี้ดีไข่เด้อตัวนี้เด้ออ้าวเนื้อเด้อไปเด้อ ดีตัวเด้ออืม
<laughs>
เอาไว้จะก้อนเมื่อจะเอาเอาเมื่อ
อืม
ผู้ผู้ไหว้สูงๆ
จึงหน่อยวาสนาว่าวิตามินนะฮะหาแกะแน่เลย
กินมาได้แล้วลูกละ
เออ
อืม
เดี๋ยวของบ้านเอา
ของว่านมีอยู่พอ
เป็นปีเลยนี่กะ
ไป
อืม
ใช่ ลืมมาว่าจักว่า
เช็ดไปเช็ดปากไว้ปากที่ได้แฮะ
แม่
อู้ขี้ได้แท้นี่
ผมชอบรัก
บ่
แต้ม
ขอโทษก่อนขอโทษแม่ก่อนโยนขนมมากินนี่นะขอโทษก่อนแม่สิหาให้นี่ อย่าเสียเสือไหม
กินได้ของเจน
ขอโทษก่อน ไป ลูกพิษไปแล้ววะสิขอโทษก่อน เส้นแม่บ่เอาให้ได้
ได้เอาจะได้
ขอโทษก่อน
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษก่อน
ขอโทษไม่จอยเด้อ
ขอโทษแม่ใจเด้อ
ลูกพิษไปแล้ว
ดูดปีไปแล้วนะ
ลูกสิบ่เฮ็ดอีก
นอนเน็ตอีก
ลูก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 หลาบแล้ว ลูกสิบ่เฮ็ดอีกเฮ็ดให้แม่เสียใจค่ะ
โอ้ยแล้วก็หลายคนแล้ว
เออว่าหลายแล้วผมว่าแล้วเออ
เอา ไปวะนี่
เว้ยมามามาไปตู้กินน้ำพร้อมกันเด้อเด้อปัดบ่าวพร้อมเด้อไปนาพร้อมเด้อฉลาดตี้พร้อมเด้อกินได้ผู้เดียวไม่ได้เด้อ
ไป ไปปั่นบ้าวอำเด้อปั่นบ้าวอำเด้อ
อืม
อมเอา
อืมอ่า
อ่าน
อ่า อ่า
เอามาให้บ่าวน้ำในลูกเจ้าอย่าอมหลายยินแห้งแน่ค่ะ
ให้เบาให้เบาให้เบา
มามา มา
ให้บ่าวชี้บางยุกใครจะเกลียดนะอย่าเอาหลายแม่ว่านะมันสิแสบคอค่ะ
ชิมดู ขอบใจเด้อ
เข้าใจด่าเด้อสิ
ไม่ตู้เลยค่ะ
ไปตู้ว่าให้ชิมบ่ไปตู้บ่ชิม
ตู้ก็เอื้อยพานนะบ่ให้ซีมบ่
ให้ชิมบ่อีล่ะ
ไปตู้ไปตู้ ให้ตู้อยู่ให้ตู้
อืม ฮะ เอาเว้ยขอบใจได้อีล่ะ
อืม
ขอบใจก็ไม่
เอาบ่แพงตู้ไว้ซะลูก
โอเคตู้บ่ใช่ลูก
ใช่ว่ามีตู้เตี้ยกันนะ
เอ้ยขอบใจเด้อจ้ะ นางเด้อ ตู้เตี้ยกันติ
เอาเอาบัดนี้เอาเย็นบัดนี้เอา
อันนั้นให้หัวแดงกว่าเนาะ
หืม
หูแดงกว่า
คนก้อน
ไอ้ดี
ไปคิดแล้ว
นับก็ไม่แล้วมันก็ลาย
กดก็แรงมันก็เจ๊สบาย
นอน
ว่าคนบัวบัวได้นี่นะ จอดจะบ่ แทงน้ำมันออก
บ่มันบ่ข้าวได้เนาะ
ไม่ว่าใช้น้ำลายพูด
ตอนนั้นอันนี้เนาะอันเราว่าว่าว่าดีอันสีเป็นเป็นวัดวัดแน่อยากไอไอแน่เศร้ามันบ่
อืม อืม
อืมเช้า
เข้าแล้วมันบึก
ตัวนี้ ดีเลยพี่น้องเอ้ยยาเมืองนอกนี่นะ
ดีนะ
แต่ไม่ตู้
เบิดหากระเบิดลงหนึ่งนี่เนาะ
ซื้อให้จี
อืม
อืม
แต่แม่หักป้าจ่อยซื้อมาฝากตะกี้พูดนั่นนี่ ปุกอันนี้นะแต่ว่ายังเหลือกระปุกเปล่าก็เลยเอามาใส่เทียนใส่
อืม อืม
มีเอื้อย เอื้อยใจดีผากมาให้พ่อบุญ
อ้าวหวานมันกินลายไป เย็นจ้ำ เย็นจ้ำอ่ะ ก็ไปเทียบกับน้ำในหวานเย็นปากอ่ะ <laughs> เย็นมาละ
อู้กับโคง
ขนาดถอกกระถวยหัวเลย
เว้ยของกัน
น่าละถอกกระถวยน่ะ
ว่าจะ
ถวยทำง่ายหัน
มันจะเอาบ่น้ำตู้
กระโตรู้แล้ว
เอาลงมาใส่แล้ว
มันตู้ไม่ใช่
เห็นมาใส่แล้ว
อืม
บอกของไพ่ลูกอะกำโคงไพ่ กำโคงไพ่ ความอยากมาก็อยากมา มาแล้วบัดลือ
ได้อย่างมาอยู่บ่เนี่ย
ชุดนอนได้นี่นะ
ฮะ
ยังมาอ้างสุดนอนนี่แล้ว
อย่ามาอ้างชุดนอนนี่ได้บ่ได้มีพย่องเลยบ่นะ
เฮ้ยป้า
งามเลยว่ะตู้ย่องอยู่งามแล้วว่ะ
นี่ว่าตัวนอนน่ะมาแก้กับบ่แก้น่ะมาไว้บ่นี่บ่
อืม อืม
อัน เฮาเลือกเสือมาลูกบ่มักเพิ่นว่า
อืม
ไปเลือกเองอะไปจับชุดนอน
อืม คนนี้หน่อยกันจักบ่มักสิ ใบละ ปาตนา เย็นก่อนจะแกะ
อู้กำโค้งแม่จ้อยจักมัน
เย็นก่อนจะแกะอืมมันร้อน
ฮ้อนนะลูกฮ้อนเด้อ
อืม
ป้าฮ้อนอีหลีร้อย
ร้อนอะไรนะ เวลามันไม่ชูพิษมาปู
วัดเอ้ยเอ้ยหน้ามันเด้อ
อืมไปไปไม่ช่วยเด้อ
ให้เรากินกินข้าวโพด
ไปไม่ช่วยเบ่งก่อนไปเออ
บอกแม่ตัวเด้อยาดีไข่กับยาดีกระเพาะ
นาทีกระเพาะไม่ใหญ่ๆนะ
เจ็บหัวปวดคิงนะ
กินลายได้เทือเม็ดได้ไหมเอ้ยสิดอกมันดีแห้งได้สิดอก
ดีดีเด้ เทื่อ เทื่อละเม็ด เป็นไข่สองเม็ดเอาแล้ว
เออก็เป็นไข่สองเม็ด คุณว่าพ่อน้ำกินเม็ดเดียว
อ้าว
อ่าเจ้าสิกินลายได้ลูกหนักไม่กินมันเย็น
เสียงคือถอกเอาถอกเอานี่
ชื่อมันแล้วพอแล้ว
ซื้อรถพอแล้วนั่งเย็นเถอะ เย็นแห้ง
เอ้ยนายสิมาอยู่
มาแกะเด้อมาแกะเด้อมากินบ่นี่ นี่
เอ้ยนายสิมาอยู่
มาเด้อมาแกะกระปูนี่นะเอามากินบ่นี่ บ่ว่าจะตีไปตู้ว่านนี่ยังมากินนะ ตีตู้ให้ได้แม่จ้อยอ่ะ อ่ะอ่ะ
ยาดีไข่เด้อเฮ้ย ยามาจากเมืองนอก <coughs> ยาดีไข่ว่าห้าปวดคิงเจ็บหัวสิได้
พูดเลย
ตัวใหญ่ๆนั่นยาดีกระเพาะตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ ยาดีกระเพาะตัวใหญ่ๆนะ เออ เคี่ยวกินแล้วละ เสื้อละสองสามเม็ดแล้วละผู้ใหญ่ฮะ เออ
ตู้แกะเหรอ
เบาเบา
เพียง
อืม
แม่เบา
<laughs> กินละมาเย็นดอกมาฮ้อนดอก
เพิ่นฮ้อนเลย
เฮ็ดแก้วยากให้แม่เบิ่งเด้อ
เพียง
เฮ็ดแก้วยากเด้อ เฮ็ดแก้วยากเด้อ
มานาได้กินกำโค้งเนาะมานาเนาะ
เจ้าคงนะประตูแต่ว่าให้ประตูเด้ประตู
ว่ะ
บ่ขอบใจใครวิ่งขอบใจเด้อว่า
พ่อจึงอยากมาแล้วอันนี้
เราดีใจอ่ะ
แม่มันจะมีว่าแม่เอาสิขุดมาหนึ่งกินแม่มัน
อามีนะ
มันแก้วเห็นบ่
อือ
อืม
เดี๋ยวพอได้กินอยู่แล้วมันแก้ว
หลุมมันนะมันต้นบ่มีไม่ได้ปลูก
อู้เข่ากระซุกระบาดนี่สิเกี่ยวไปไว้ใส่เด้บาดนี่
ป้าเงินเหรอ
ฝนกระตก
เกี่ยวแล้วก็ตีแล้วแล้ว ต่ำต่ำมาแล้ว
ท่านได้เลี้ยงบ้าน
ยังไม่ทันเรียกบ้านเจ้า
เอาไปเลี้ยงบ้าน
บ่ทันเลี้ยงบ่ช่ะ
ยังแล้ว
ตัวเก็บไปถึงแล้ว
เก็บตึงเพิ่นกับท่านเลี้ยงนางเอา
ท่านเลี้ยงบ่
เพิ่นคือบ่เลี้ยงตั้งแต่ดำหน้าแล้วแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้แต่
วันคานสิมานี่แหละ
ไปหลักไปหลักตัวนะ
วันคานสิมาเนี่ยชีวิตแต่เก่า
เบานะ
เก็บไปตั้งแต่บ่ทันได้ ใส่บาตร
อ่ะ
เนาะ
ไปเลย
อืมเก็บไปซื้อ
อู้
มาสละกอย
เก็บไปซื้อได้มันทันได้ได้ได้
ไปโรงเรียนมาบ่
เบอร์โรงเรียน
เกิดเย็ดออกมาได้กับ
ดื้อนะ
เพิ่นจะเลี้ยงได้บัดนี้
ฝนตกดิ
กูตุ๊ก
ตีแล้วได้เข่าด้วยพลอยได้เอง ที่เขาเมาก็ได้ง่ายทำนางเลยวานนี้เขาชีวิตไป
เออเนี่ยแม่เอาแยงมาให้เจ้านะ
เก่งหน่อยสั่ง
ตามก็คักได้นะ
อืม ตามเขาเมาเนาะโอ้ย
โอ้ยเอาไปใส่ปูใส่ปลาเขาลงแย่งมานี่
เฮาวัดนะ
ตามเขาเมาได้
กัน
บ่ได้เฮาวัดใส่นี่แล้วมึงน่ะคักครับ
คักเด้ออืมโอ้
บ่ได้ลงเลยมึงนั่นน่ะได้ซ้ำเก่า
บูเลย
จำเก้าเนี่ย ในข่าวตึงเลย
อ้ายเมื่อกินยังบ่ได้ว่าจับยังเหลืออยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นนะ
อืม
เมื่อเราบอกเขียวร้อนตัวนะ ยำอยู่ยำอยู่
แกะไหมกำปูแกะกินไหม
ยำเลย เขียวหักเลย
ยังยังหลายเล่มอยู่
โอ้ยหลายเหลี่ยมอยู่
เอ้ แม่ตู้ใจดีว่าเอ้ยหน้าเป็นเป็นญาติทั้งใดว่าญาติทั้งผู้ตู้เฮ้ย
อืม
<laughs> เนาะนะ
ตั้งประตูบาท
อืม
ญาติทั้งตู้บาท
อืม
เป็นเป็นได้ไหมแม่อธิบายดูแม่
โอ้ย่านนี่ เออย่านนี่
อืม
เป็นทั้งในจ้ะวะนั่นแหละ
เอา
เป็นลูกของของป้าอีกป้าอีกที่หนึ่งวะ
อืม
พอเด้
ลูกเอ้ย
ปูเลย
ลูกเอื้อย
พ่นบ่
เออ
อากาศพัดลมมา
หลานหลานของเอื้อยอันนี้เนาะ
อืม
หลานของเอื้อยพอตู้
โอ้โอ้
หลานเอื้อยประตู
ย่าดิ
อืม หลานตู้เวียง หลานตู้วัด
หลานตู้เวียงหลานตู้บาทนี่นี่หลานตู้บาทว้ายอยากบ่อน
อาตู้วัดอันนี้อันนี้หลานตู้เวียง
เว้ออ่าเห็ดอยากบ่อนอืม
เฮ็ดเป็นอะไรดีมาบัด
หลานตู้วัดเป็นผู้เดียว
เบิ่งมันค่าคอยลูก
อืมอ้าข้าคอเรียกหลานแม่
เอาออกมาอีกเลย เอาตัวใหญ่ๆติ
นี่นะนี่นะลูกหลานแม่แก้ให้ได้นี่
คือสิเอาตัวน้อยลูก
อืม
อ๋อแกเป็นแท้มือนี่บ่
แกเป็นได้ไม่ถูกเลย
มันบ่สุกเลยมันมันอันนั้นเลย มันบ่ผดแห้งเฮิง
อืม
น้ำคงเบิดล็อก น้ำน้ำเลยเพียงเพียงเพียงเป่าอะไรไหม
คือไปใช้
<laughs>
ไอ้บ่กินบ่นี่
กินกูมือได้ตามโคงพอมึงเอามารับไปกินได้พอมึง เอามา กิน
ไอ้ดาวกินบ่
อืม
บ่กินบ่ไอ้บ่าวกินบ่
เบ้ากินเบ้ากินเบ้ากิน
บ่าวกินบ่าวกินนี่เออแพงบ่าวบ่
อืมอืม
แพงบ่าวบ่
แตงบาวแท้ แตงบาวแท้เอาซีนมานี่เอานี่เอาซีนมานี่
อืม
อย่าให้อย่าให้ระเบาเขียวอยากได้
อืมไงเฮ็ดแขวมาบ่เฮ็ดแขว
เอาเฮ้ยตัวนี้แตกเลย ตัวนี้
แกกินรถเอ้ยนาย
ตัวนี้มันชุกโคตรมันแตก
อืมตัวนี้มีอ่ะ อืม
ปูถึกต้อนบ่นี่
บ่ เราจะมี
ได้เนี้ย
ทำไมหน้าฮะ ไอ้งมเงมเลย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเห็นท้องไหมในเพจได้
ไม่ใช่
อันแม่ชื่อไผวะแน่เหรอวะ
เออว่าคุณเมียมีเงินนะ
สิให้แม่กราบตีนแม่ก็ยอมแน่นี่ว่า
ไอ้ชื่อว่าจะเจ้า
บอกพ่อบุญชื่อให้โลดเพิ่นว่า
อืมได้หรอกว่าผม
ไว้ไว้ไว้
อืม
ผมงาม
โอ้
ไว้พุ่น
มีเงินตายทางเดียว
ยนั่นนี่แม่ก็ยอมกันแล้วแม่ก็ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไม่ก็ยังตาย
อ่ะจะให้แม่เฮ็ดอะไรแม่ก็ยอมแล้วเนี่ยว่ะ
เออ
ซื้อให้บ้านในกลัวแม่ว่ะ
แม่ผมมีเงินแล้วที่ยอมแล้วที่
โอ้ย
อย่าอย่าเฮ็ดบ้าลูกอย่าอย่า
มามาบ้าน
ใช้ว่าว่าสิบ่ลือนะ
ต้มมาม่ากินแล้วก็จีบผักแล้วนี่
นี่นี่นี่แม่เอามาม่าให้นี่นี่นี่
ว้า
ได้ว่าอยากต้มไหน
นี่นะกินได้แม่มาแก้ให้เลยนะ เอายาแล้วมีตู้ยาแก้เลยเอายากินเนี่ยบ่
ลูกอยากกินนะลูกอยากกินนะบ่
เอายาเลย ยากินนะบ่
อยากกินนะ
อิ่มแล้วไม่ไม่ก็กินเถอะ
อิ่มนะไม่กินได้นี่
กินได้ไหม กินได้ไหม นี่นะไม่เก๊ะแก้ให้ ฮะเอาไหมล่ะ เอาไหมนะ
อิ่มก็เป็นมัน
โอ้ย
ว้าย
ว้ายว้ายว้ายได้
เนียนเนียนเนียน
อะไร
เนียนเนียนเนียนเนี่ยฝนตกเลยฝนอะ
ห่านฝนตกแล้ววะ
ตกอีกแล้ว
เมื่อบ่ไล่ซ้ำมานี่
อืม
ตกไปนี่แหละตก ตกไปตกมาแล้วก็เศร้า
เมื่อบ่ไล่ซ้ำ
ตกมา ตกไปตกมาอยู่เนี่ย
โอ้ยกินกำโคงบาดก่อน กินกำโคงบาดก่อนนะ
นี่มันกินยาเลย
ไล่นกกู
จะได้แม่มาจับมือ
ไล่ดูลูกไล่ดู
จับจับ
โอ้
กดดึงดึง
อาดหน่อย อืม
จังไหน จังไหนก็ล่นแต่ตัวติดอ่ะ
เริ่มจองน้อยแล้วบ่เห็น
อีแม่ได้เห็ดนะ
มีมือ
เราว่าว่ากูนี่ละเห็ดเราว่ะ
รถ
ยันพอมึงให้เราว่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วกูบอกอยู่เฉยจักแล้วจักแล้ว
น่ะว่าแล้วว่าอยู่ว่ายาก็ได้ว่าอยู่ละพังซะ
รับไปใส่ตัวเอง จับประเทศว่า
ไล่นกกระจาบพี่น้องอะเนาะ
จับประเทศลูก
วิธีไล่นกกระจาบ
จับประเทศว่าชันที่มันก็ต้อง
เอาปลามาแกงบ่ปลาเค็งบ่
ปลาเก่งก็ได้มาเก่งปลาเก่งน้อยนะอยากกินข้าวได้
มันถึกอยู่บ่แม่
มันจะมียังปลาเก่งน้อยน้ำลายหน่อยแล้ว ก็น้อยรับเด็กหน่อยแล้ว
น้ำไหม้อยู่บ่พ่อ
อ่า
ไก่อยู่เขียดได้ไก่เลยเดี๋ยวมาเครื่อง
มีแต่ว่าใกล้ดิ
ว้าใครได้ด้วยยักษ์นี่
นอนนี่ยังฉัน
ตกแค่กับมันขึ้นสูงไม่ได้กินเนาะ
นอนนี่ยังนอนนี่จักนอนนี่วาง
ว่ายักษ์ที่จะได้หรือไม่
นั่นพิจารณาออกให้ออกให้หน้านี่ลูก
ดอกดาวเรืองไม่ตู้แก่แล้วนะเสียเมื่อบ้าน
อืมแกได้กูได้บูชามันกับแก หลอกมันงามเลยละงอกอ่ะ อืมชื่อมันชื่อ
แม่มาหุงนะแต่สะออน ยามมีกะ
กูนั่นก็ลูกจำลูกแล้ว
ยามมีกะ วุดบุยะมาหุงกะผู้โกกนั่นกะผู้
ลูกนี่มันเป็นแบบ มีแต่หมากขนาดมันตายเลย
ผู้ ผู้
มันดีนี่
มีแต่หมาก
มันดีนี่นะเจ็บนะเจ็บนะ
นี่โกกนี่กะ น้ำน้ำดุมมันกะผู้
เจ็บเลย
บาดมันเป็นก็มีพยาก บาดมันบ่มีกะนั่นป้าบ่งก็เล่นใหญ่นะวะ จิเกียนบ่วะจิเกียนเนาะ เกียนบ่ การการมาหุงเลย ชูมันก่อน ชูมันก่อน บ่งเลยน่ะ บ่ง
บงหน้าบงหน้าเก
เน่นางการมาหุงน่ะนี่ตูงใหญ่นุ่งลำคลืออยู่
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
จิเกียนบ่
ตุ๊กแก
ผู้ไปสั้นไปสั้นไปสั้นผู้ไปสั้นน้ำไม่หน้าผู้ผู้สักหน่อยก็ล่นนะฮะ พอตู้ไว้เอามากลงใส่เถอะปอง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 
จะไปจะไปสับ
ไล่นกเอ้ยไล่คือไล่คือไล่ให้ไม่ตู้เลยลูก
จับมาเยอะจับมา
ได้เป็นตู้ย่อยคนที่
อืม
ว่ามาไล่นะก็เป็นตู้เตี้ยกัน
เมื่อนตู้ย่อยมันลายแล้วอะ แตกบุ่น แตกบุ่นเนอะ
ได้ตู้ย่อยตู้ย่อยไปจักที่ทางหน้าจักว่าลานได้นกไปทำหน้า
ในบ้านแม่งคือเบื่อมากนะ
ตู้ย่อยตู้ไปจักที่ทางหน้านี่ว่าลานมาไล่นกไปได้ <laughs> ทำแต่ลานได้นกไข่กูมือว่านางบอก <laughs> ตู้ย่อยเอ้ยขอบใจลานนี่เด้อที่เราบอกเราเด้อ
มัน
จับไปจับไป
แต่ว่ามันก็บ่ย่านจุมเฮาอยู่เรื่อยแล้วเด้
อืม
มันบ่มันบ่ย่านนก
จับไหม
พอเกี่ยวแล้วค่ะว่าพี่น้องเอ้ยแต่ฝนตกจักสิเกี่ยวไว้ไว้ใส่วันนี้
ฝนตก
มือใดเด็ดแลดก็เกี่ยวแล้วค่ะวันนี้
ตารางเอาไปตู้ยังเพราะเราคงออกอยู่เอาไปยังล่ะ
ผู้ใดบกบ้างมาเกี่ยวข้าวซอยคอยนี่เด้อบัดนี้เด้อ
อืม ก็สิว่างเนาะหา ตู้น้อยก็หาหน่อไม้แหน่จ้ะ เราหาหน่อไม้ก็บ่ได้เงินแหน่ตู้น้อยกันเนาะนะ ตู้น้อยก็หาหน่อไม้แล้วตู้น้อย
นาเอ้ยนายังยังบ่มีข้าวสุกเนาะนาเอ้ยนาเนาะ สุกให้นั่นได้เนาะ
นายนาก็สู้คือกันพุ่นน่ะสองไห้
โอ้สุกได้ให้นะ
อืม
เขาข้าวอันเดียวกันจักบ่
บ่เขาก็ตามนั่น
ยังไง นะ ไป แกเลย
ดีๆลูกดีๆดีๆสิเห็นน่ะ ไปนอนไปไปนอนไป
หัวลูกหัวลูก
บุ
เอาแม่บ่ลูก เหยียบก้ามโค้งยากนะแม่ดีๆอุ้ยมีตู้นี่เบิ่ง ถิ่มลงปองพอดีนี่
ดมบ้า
อาดูอาแม่มเนี่ย อ่าไปจ้อยนั่งน้ำเลย ก็ เย็นจ้อยรถเอา เอาด้วย
เด็กเป็นเด็ก
เอาแม่มจัน ไปไปนอนกี่ไป
งานนักอ้า
นอนกับกันนะลูกพี่สิบอกให้เอื้อยยับ อ้าวพี่สิเบดเอื้อยแล้วนั่นลูก <laughs>
เลิกรักโลกละ อะไรเมื่อ
ว่าเอ้ย
กินนอกต้นเขานอกต้นเขาครบหมดน่ะกะติ
บ
บ่ดัง
เขียวเรียนมาเรียน
โอ้แถวนอกต้นเขาเดมเนี่ย
ไม่นะไม่
หืม ยังให้แม่เฮ็ดยัง มาเผาลูกนี่ ตับก้นให้ลูกนี่ บ่ ป่ะป่ะสาไปแล้วป้าลุงอยู่เนาะ นี่พาวัดมานาไปแล้วสบายดีไปดีกัน